เจอติมวงแตกแล้ว พี่อ้วนนอนดีๆ อ้วน อ้วน ไอ้อ้วน ทำไมหนูมาอยู่ในกระเป๋าแม่ลูกฮะ ฮะ ฮะลูกฮะ หนูหาที่นอนใช่ไหมลูกฮะ หนูหาที่นอน อันนี้กระเป๋าแม่ลูกกระเป๋าสะพายไปทำงานของแม่นะลูกนะ ไอ้อ้วน เออตาปิ๊บ วันนี้อ้วนมันสะอาดจังเลยขาวจ้ะเลยฮะ วันนี้แม่พาน้องอาบน้ำ ขาวมันน่ารักมากไอ้อ้วนเนี่ยอ้วนของแม่ อ้วนมันหนูลงไปได้ไงลูกฮะ เออลงเป็นด้วยเนาะ ฮะ กระเป๋าแม่นะลูกกระเป๋าแม่ไปทำงานนะลูกนะ เออ อ้วน สาว ว่าไงฮะเอาไงลูกฮะ จะออกไหมลูกฮะมันจะออกจากกระเป๋าแม่ไหมอ่ะหรือจะนอนงี้ นอนงี้แม่ก็ไม่ว่าหรอก เจอติมวงแตกแล้วพี่อ้วนนอนดีๆ ติม